วิดีโอนี้ผมจะแนะนำการเปิดห้องเรียนออนไลน์หรือการสอนแบบไลฟ์สดนะครับ การสอนแบบไลฟ์สดสามารถทำได้ 2 วิธีการด้วยกันนะครับ เราไปดูวิธีการแรกกันก่อนครับ อาจารย์ไปที่เมนู Calendar ครับผม จากนั้นกด 1 ครั้งนะครับ เมนู Calendar เป็นปฏิทินของการเรียนการสอนนะครับ ที่อาจารย์สามารถลงตารางสอนไว้ได้นะครับ หากอาจารย์มีรายวิชามากกว่า 1 รายวิชาก็จะเห็นตารางสอนทุกรายวิชาที่อาจารย์ลงไว้นะครับ เช่นเดียวกันครับ นักศึกษาในรายวิชาของอาจารย์ก็จะเห็นปฏิทินการสอนนี้เช่นกันครับ การเพิ่มตารางการสอนไลฟ์สดนะครับ อาจารย์คลิกที่ปุ่ม New Meeting ครับผม ส่วนแรกเป็นการตั้งชื่อครับ ส่วนที่ 2 เป็นการเพิ่มผู้เรียนเข้ามาในการสอนครั้งนี้นะครับ อาจารย์สามารถสอนเป็นรายบุคคลหรือรายกลุ่มย่อยก็ได้นะครับ ก็สามารถพิมพ์ชื่อนักศึกษารหัสนักศึกษาเข้าไปได้นะครับ ส่วนนี้เป็นการกำหนดลงไปในปฏิทินนะครับ ว่าเราจะทำการสอนวันใด ผมสมมติว่าผมสอนวันจันทร์ที่ 13 นะครับ เวลา 10 โมงถึง 11 โมงนะครับ ระบบก็จะบอกว่าเท่ากับ 1 ชั่วโมงนะครับ ส่วนนี้เป็นการลงปฏิทินการสอนนะครับ หากเป็นการสอนซ้ำเวลาเดิม อาจารย์ก็สามารถเลือกเป็น weekly นะครับ สัปดาห์ถัดๆไประบบก็จะลงตารางสอนนี้ไว้ให้นะครับลำดับต่อไปนะครับ หากอาจารย์เป็นการสอนทั้งห้องหรือสอนยกคลาสเนี่ย อาจารย์ก็สามารถเลือกรายวิชาครับ หรือห้องเรียนที่เราสร้างไว้นะครับ แล้วก็เลือกได้ครับว่าอยู่ในสัปดาห์ไหน กรณีนี้ผมสอนสัปดาห์ที่ 1 นะครับ ผมก็จะเลือก week 1 introduction อย่างเงี้ยนะครับ ข้อความของการสอนออนไลน์เนี่ยก็จะโพสต์ลงในหน้าโพสต์ของ Channel Week 1 Introduction ด้วยนะครับสำหรับรายละเอียดอาจารย์ก็สามารถพิมพ์เพิ่มเติมเข้าไปได้นะครับ หลังจากนั้นให้อาจารย์กดปุ่ม Send นะครับ หลังจากเรากดปุ่ม Send เนี่ยเราก็ไปดูได้นะครับ ว่าเมื่อกี้เราลงไว้วันจันทร์ที่ 13 นะครับ ระบบก็จะลงตารางการสอนไว้ให้นะครับ ลองไปดูสัปดาห์ถัดไปครับว่าระบบลงไว้หรือเปล่า ระบบก็จะลงไว้ทุกๆวันจันทร์นะครับ ทุกสัปดาห์ เพราะเราสั่งให้ระบบ repeat ไว้นะครับ ทีนี้เราไปลองไปดูผลในห้องเรียนว่ามีการโพสต์ข้อความไว้หรือเปล่านะครับ เมื่อกี้เราโพสต์ไว้ในห้อง PSU Class ออนไลน์นะครับ แล้วก็ Week 1 Introduction นะครับ ก็จะเห็นว่ามีข้อความการสอนสัปดาห์ที่ 1 เรื่อง Introduction เมื่อถึงเวลากำหนดการเรียนการสอนเนี่ย ก็จะมีปุ่มจอยนะครับ ให้นักเรียนเข้าร่วมการเรียนการสอนออนไลน์นะครับ หรือถ้าต้องการคลิกไปดูรายละเอียดก็สามารถคลิก แล้วก็ถึงเวลาก็กดจอยเข้ามา หรือก่อนเวลาก็กดจอยเพื่อเข้าห้องรอไว้นะครับ สำหรับวิธีการที่ 2 ในการเปิดห้องเรียนออนไลน์นะครับ ผมขออนุญาตไปที่ Channel สัปดาห์ที่ 2 นะครับ อาจารย์สังเกตตรงนี้ครับ ปุ่ม Meet Now กดไป 1 ครั้งครับ Meet Now เนี่ย อาจารย์สามารถพิมพ์หัวข้อการเรียนการสอน Planning อย่างนี้ครับ แล้วก็กด Meet Now ได้เลยนะครับ กรณีที่ไม่ต้องการลงไว้ในปฏิทินการเรียนการสอนนะครับ หรือหากอาจารย์ต้องการลงปฏิทินการเรียนการสอน อาจารย์ก็สามารถคลิก Schedule Meeting ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ไปลงปฏิทิน การกรอกก็เหมือนเดิมครับ แต่ในช่องของห้องเรียนแล้วก็ Channel ที่จะไปลงเนี่ย ระบบจะเลือกมาให้เลยครับว่าลง Channel ไหน เปลี่ยนได้นะครับ สำหรับวันที่นะครับ ผมสมมติให้เป็นวันอื่นไปนะครับ จะได้ เป็น 2 ชั่วโมงนะครับ 10 โมงถึงเที่ยงกดเซ็นเข้าไปครับ ถ้าเราอยู่ใน Channel หรือว่าห้องเรียนที่เราสร้างเมื่อกี้เราจะเห็นข้อความเลยครับ และเช่นกันครับ อาจารย์ก็สามารถตรวจสอบได้ว่าในปฏิทินเนี่ยมีการลงหรือเปล่า เมื่อกี้ผมลงไปวันพุธที่ 15 ครับ ก็จะเห็นว่ามีการเรียนการสอนสัปดาห์ที่ 2 เรื่อง planning นะครับ ไปดูสัปดาห์ถัดไป ในวันพุธไม่มีเพราะว่าเราไม่ได้สั่ง repeat มานะครับ อย่างที่ผมเรียนไปนะครับ เมื่อถึงเวลากำหนดนัดหมายการสอนแบบไลฟ์สดเนี่ยจะมีปุ่มจอยเพิ่มเข้ามาให้นักศึกษากดได้ ทั้งนี้เราสามารถกดเข้าไปรอนักศึกษาได้เลยก็คือ เมื่ออาจารย์ต้องการเปิดห้องเรียนออนไลน์นะครับ อาจารย์ก็กดปุ่มจอยนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าของการเตรียมการเรียนการสอนออนไลน์นะครับ ก็เปิดกล้อง เปิดไมค์แล้วก็ ลูกเฟืองเนี่ยจะเป็นการเซตสัญญาณภาพและเสียงนะครับ อย่างของผมเนี่ยต่อไมโครโฟนนอกนะครับ ก็จะเลือกตัวนี้นะครับ ตัวที่ 2 เป็นไมโครโฟนจากกล้องเว็บแคมนะครับ แล้วก็สัญญาณภาพจากเว็บแคม เมื่อเซตเรียบร้อยแล้วก็กดปิดไปครับ เมื่ออาจารย์พร้อมนะครับ ก็กด Join Now ครับ สำหรับอาจารย์นะครับ เพื่อความคมชัดของเสียงนะครับ แนะนำให้ ต่อพ่วงไมค์เพิ่มจากภายนอกนะครับ ถ้าเราใช้ไมค์จากตัวโน้ตบุ๊กหรือเว็บแคมเนี่ยสัญญาณเสียงอาจจะไม่ชัดเท่าที่ควรนะครับ กรณีที่นักศึกษาเข้ามาเนี่ยอาจารย์อาจแนะนำให้เข้ามาก่อนสัก10 นาที แล้วก็ให้นักศึกษาปิดกล้อง แล้วก็ปิดไมค์ไปก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้เสียงรบกวน แล้วก็ประหยัด bandwidth ของอินเทอร์เน็ตนะครับ ต่อเมื่อนักศึกษามีคำถามหรือมีปฏิสัมพันธ์กับอาจารย์ผู้สอนนะครับ ก็ทำการเปิดกล้องแล้วก็เปิดไมค์ขึ้นมาได้นะครับ หรือช่องทางสำหรับการ ซักถามเนี่ยอาจารย์อาจจะแนะนำให้นักศึกษากดที่ปุ่ม แชทตรงนี้นะครับ ก็เปิดหน้าต่างแชทขึ้นมานะครับ อันนี้จะเป็นข้อความที่ผมได้ test ไปนะครับข้างก่อน เนี่ยก็สามารถนักศึกษาก็สามารถพิมพ์ข้อความพูดคุยได้นะครับ ก็จะไม่เป็นการรบกวนห้องเรียนโดยรวมนะครับ กรณีที่อาจารย์ต้องการทราบว่ามีนักศึกษาเข้ามากี่คนแล้วอาจารย์คลิกที่ปุ่มรูปคนเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นสมาชิกในห้องนะครับ อย่างตอนนี้เนี่ยที่อยู่ในการสอนสดเนี่ยก็มีผมคนเดียวนะครับ แล้วนักศึกษา ยังไม่เข้ามานะครับ กรณีนักศึกษาไม่เข้ามาเราอาจจะคลิก 3 จุดเล็กๆด้านหลังชื่อนะครับ เพื่อ Ask to Join ระบบก็จะส่งคำเชิญไปหานักศึกษานะครับ สำหรับฟังก์ชันการนำเสนอนะครับ จะอยู่ในปุ่มแชร์ ตรงนี้นะครับ อาจารย์สามารถแชร์ภาพจาก หน้าจอคอมพิวเตอร์ขึ้นไปได้นะครับ หรือเป็นภาพจาก โปรแกรมที่เปิดอยู่นะครับ อย่างเช่นผมเปิดไฟล์ PDF อยู่อย่างเงี้ย ผมก็คลิก เปิดขึ้นมานะครับ กรณีที่เราทำการแชร์เนี่ยจะเห็นกรอบสีแดงๆครับ อยู่รอบหน้าต่างโปรแกรมที่เราได้กดแชร์ไว้ที่เป็นหน้าต่างนะครับ แล้วเราก็สามารถกดเลื่อนไฟล์นะครับ นักศึกษาก็จะเห็นภาพที่เราได้นำเสนอนี้ไปนะครับ เมื่อต้องการจบการนำเสนอเนี่ยอาจารย์ก็คลิกปุ่ม Stop Presenting นะครับ สำหรับการแชร์ PowerPoint นะครับ อาจารย์สามารถกดปุ่ม Browse เพื่อเลือกไฟล์เข้ามาได้นะครับ กรณีที่อยู่ในคอมพิวเตอร์อาจารย์ก็คลิก Upload from my computer นะครับ แล้วก็เลือกไฟล์ PowerPoint ขึ้นมา ระบบก็จะทำการอัปโหลดครับ แล้วก็เปิดไฟล์ PowerPoint ขึ้นมาให้ ก็สามารถคลิกเมาส์นะครับ เพื่อ next slide ต่อไปได้ เหมือนการนำเสนอ PowerPoint ปกตินะครับ สำหรับกรณีนำเสนอ PowerPoint เนี่ย หากอาจารย์ต้องการให้นักศึกษาดูตามสไลด์ของอาจารย์ไป ไม่ต้องการให้นักศึกษากดสไลด์ด้วยตัวเองนะครับ อาจารย์ก็กดรูปดวงตาตรงนี้นะครับ นักศึกษาก็จะไม่สามารถ control สไลด์นี้ได้นะครับ เมื่อต้องการจบการนำเสนอก็กดปุ่ม Stop Presenting นะครับ ในหน้าต่างการนำเสนอเนี่ยมีแอปพลิเคชันของ Microsoft อีกตัวที่น่าสนใจก็คือตัว Whiteboard นะครับ ก็คือเป็นกระดานวาดเขียนนะครับ อาจารย์ที่ชอบลักษณะของการเขียนนะครับ ก็สามารถใช้ตัว Whiteboard ได้ แต่ถ้าวาดด้วยเมาส์เนี่ยอาจจะไม่สะดวกนักนะครับ อาจจะหา pen หรือปากกามาใช้นะครับ หรือถ้าเป็นโน้ตบุ๊กหรือแท็บเล็ตที่เป็นจอสัมผัสก็จะง่ายหน่อยนะครับ เมื่อต้องการจบการนำเสนอก็ Stop Presenting ครับเหมือนเดิมครับ การนำเสนอกรณีที่เป็นวิดีโอหรือมีเสียงนะครับ อาจารย์ต้องกดปุ่ม Include System Audio ด้วยนะครับ นักศึกษาจึงจะได้ยินเสียงจากการนำเสนอของเรานะครับ เราไปดูในส่วนของฟังก์ชันอื่นๆนะครับ ในส่วนของ 3 จุดตรงนี้นะครับ More Action ก็จะมีฟังก์ชันที่น่าสนใจนะครับ อย่างเช่นตัว Blur My Background เนี่ย กรณีที่ Background เรา รกหรือว่ากวนสายตาเราจะใช้ปุ่มนี้ช่วยได้นะครับ ก็ลองกดดูครับ Background ก็จะเบลอๆนะครับ เหลือแต่ตัวอาจารย์ตัวผู้สอนนะครับ เราจะกด ปิดไปได้นะครับ นอกจากนี้นะครับ อาจารย์สามารถ ทำการบันทึกวิดีโอการสอนนี้ไว้ได้นะครับ ก็จะมีข้อความเตือนนักศึกษาทุกคนนะครับว่าการสอนเนี้ยมีการบันทึกอยู่นะครับ ก็เป็น policy ที่ต้องแจ้งเตือนกด ปิดไปนะครับ ถามว่าการบันทึกเนี่ยจะไปเก็บไว้ที่ไหน Microsoft Teams จะเก็บไว้ในตัวแอปพลิเคชันตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Microsoft Stream นะครับ ซึ่งจะเป็น Portal วิดีโอส่วนบุคคล วิดีโอที่บันทึกไว้เนี่ยหลังจากจบการเรียนการสอน ก็จะถูกโพสต์ลงในกลุ่มในห้องเรียนนะครับของเรา สมาชิกที่ไม่ได้อยู่ในห้องเรียนนี้จะไม่สามารถดูวิดีโอตัวนี้ได้นะครับ ก็จะเป็น private ของกลุ่มไป อีกเมนูหนึ่งนะครับ กรณีนักศึกษาเปิดกล้องเข้ามาเนี่ยและเราต้องการปิดไม่ต้องการให้แสดงเนี่ยเพื่อประหยัด bandwidth เนี่ยเราก็สามารถกด turn off income video ได้นะครับ ก็จะเป็นการ ปิดภาพวิดีโอไปนะครับ เมื่อเราต้องการเปิดเราก็กด turn on อีกครั้งหนึ่ง เมื่อทำการสอนเสร็จอาจารย์สามารถยกเลิกการสอนออนไลน์ด้วยจากปุ่มนี้นะครับ end meeting หากอาจารย์กดปุ่ม hang up ตรงนี้จะเป็นการออกจากห้องประชุมเฉยๆ แต่นักศึกษาที่อยู่ในห้องก็ยังสามารถคุยกันได้ครับ ถ้าต้องการยกเลิกการเรียนการสอนเนี่ยก็ให้กดปุ่ม end meeting นะครับ ก็จะเป็นการปิดห้องเรียนไปเลยนะครับ ผมก็ปิดไป กด end อีกครั้ง นะครับ วิดีโอที่ได้ทำการบันทึกการเรียนการสอนไว้เนี่ย ก็จะโพสต์ลงใน Channel ที่เราได้ทำการเรียนการสอนไปนะครับ อาจใช้เวลาสัก 5 นาที 10 นาทีในการ render ไฟล์วิดีโอเพื่อให้สามารถเปิดดูได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับระยะเวลาความยาวของวิดีโอนะครับ ถ้ามีความยาวมากเนี่ยก็จะใช้เวลาในการ render นานนะครับ อย่างที่ผมเรียนนะครับวิดีโอนี้จะเป็น private ของสมาชิกในกลุ่มที่สามารถดูได้เท่านั้นนะครับ และนักศึกษาก็จะได้รับประโยชน์จากการมาทบทวนการเรียนการสอนของอาจารย์นะครับ ครับสำหรับการเปิดห้องเรียนออนไลน์ก็สามารถทำได้ด้วย 2 วิธีนี้ครับผม